สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมพีทโอเวอร์ฮีทนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมา จบแล้ว
เหี้ย
จบแล้วไปที่แล้วไปที่แล้ว
ตาย
ครับวันนี้ก็พบกับผมพีทโอเวอร์ฮีทนะครับนี่วันนี้ผมมาทำอะไรครับนี่ผมมาร้าน ดี ที สกูตเตอร์นะครับวันนี้ร้าน ดี ที สกูตเตอร์เขามีรถเปิดกล่องมาจากญี่ปุ่นครับเรามาชมกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับนี่มาตามมาครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของร้านนะครับไป นี่วันนี้ผมก็มากับพบกับคนดีนะครับคนดีครับวันนี้คุณนำรถเข้ารุ่นอะไรมาครับ
อ่า jog C ครับโฉมอีโว
อ่า นำเข้าจากที่ไหนครับพี่
ญี่ปุ่นครับ อ๋ออันคันนี้นะครับผมเอ่อเป็นรถห่อจากญี่ปุ่นผมมาเปิดมาเอามาขายที่ร้านครับนะครับเปิดอันนี้เปิดขายอยู่หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับพร้อมประกอบ
หมื่น หมื่นเจ็ดห้าร้อยพร้อมประกอบนะครับนี่แล้วคุณ
ขี่ได้ครับ
นำเข้ากี่วันครับ
แล้วแต่สั่งครับแล้วจะเข้ามาแล้วเหมือนกันครับแล้วแต่รถแล้วแต่แบบครับลองมาเลือกดูที่ร้านได้เลยครับว่ามีรถอะไรบ้างครับหรือว่าจะสั่งที่ร้านได้ว่าจะเอารถป๊อปรถ jog ยี่ห้อไหนครับสั่งประกอบได้เลยครับสีอะไรแบบไหนครับสามารถสั่งได้นี่ครับ
ก็รบกวนเสียงรบกวนนิดนึงครับใช้โทรศัพท์ถ่ายครับก็ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับมันเป็นสีอะไรครับเนี่ยคุณดิมสั่งสีอะไรมา
สีอะไรอ่ะดูมาดูสีดูหน่อย สีเทาครับ สีเทาตัวนี้ครับสีแท้ญี่ปุ่นนะครับ
อ่ะคุณดิมครับเดี๋ยว ผมขอถามนะครับว่า ข้อมูลเกี่ยวกับรถเนี่ยมันวิ่งได้กี่ซีซียี่ห้ออะไร มาจากไหนนะครับลอง พูดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่าคันนี้นะเป็นอ่า Yamaha jog C นะครับจะไปเป็นโฉมไปนีโวครับครับรุ่นนี้อ่าจะมีห้าเป็นห้าสิบซีซี Yamaha Yamaha ครับ ความเร็วถ้าเดิมๆมาจากโรงงานอยู่วิ่งอยู่ประมาณหกสิบ หกสิบใช่
โอเคครับก็จะเป็นคลิปแรกที่หายไปนานนะครับก็พูดติดๆขัดๆหน่อยครับก็ใครชอบดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ให้หน่อยก็ดีครับ ก็เดี๋ยวถ้าชอบอีกผมยังมีอีกคันนึงครับเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูครับแต่ขอคันนี้เสร็จเป็นคันๆไปก่อนครับแล้วค่อยไปชมกันครับว่ามันเสร็จแล้วจะวิ่งได้เท่าไหร่ยังไงครับเดี๋ยวผมไปโชว์เดี๋ยวผมไปโชว์วิ่งให้ดูครับจัดไป ช่างบูมประกอบเนียบๆเลยครับนี่ ไหลไฟกันมันเลยครับ ก็ประกอบรถกันตั้งแต่ยังไม่มืดครับตอนนี้มืดแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ไหลไฟเสร็จแล้วครับนี่ใส่น้ำมันครับ สตาร์ทไม่กี่ทีก็ติดแล้วครับ
ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ
งั้นงั้นงั้นหน่อยงั้นงั้นหน่อยงั้นเออโอเค โอเคครับนี่ ของแท้ครับนี่
เครื่องยังนิ่มอ่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่แบตนะ